หัวจะปวดหนุ่มสุดเซ็ง ระบบความปลอดภัยของรถยนต์เตือน คนขับกำลังจะหลับใน เผยโดนเตือนจนรำคาญเพียงเพราะตาตี่เกินไป ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของนายหลี่หนุ่มจากมณฑลเจ้อเจียงของจีนค่ะ เขาเพิ่งซื้อรถยนต์หรูของ Xiaomi เอส ยู วี เซเว่น Max หนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในขณะนี้นะคะ แต่สำหรับหลี่แล้วการขับรถกลับเป็นเรื่องน่าปวดหัว เพราะไม่นานหลังจากที่นำรถคันใหม่ออกไปขับชายชาวจีนคนนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงเตือนว่า กรุณาโฟกัสในการขับขี่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้เสียสมาธิและกำลังมองถนนข้างหน้าอยู่ก็ตาม ข้อความโฟกัสในการขับขี่ ใส่ใจความปลอดภัยปรากฏขึ้นบนจอแสดงผลดิจิทัลของรถอยู่เรื่อยๆ และเขาก็ใช้เวลาสักพักจึงเข้าใจว่าปัญหาอยู่ที่ดวงตาของเขา ผมทำตาโตแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเตือนอีก แต่พอผมลืมตาปกติผมก็ได้ยินเสียงเตือนอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าผมตาเล็กมากจนรถคิดว่าผมกำลังจะหลับ ลีบอกว่าคำเตือนของรถทำงานประมาณ ยี่สิบ ครั้งระหว่างขับรถระยะสั้น ซึ่งเขาพบว่ามันน่ารำคาญและเสียสมาธิมาก ที่น่าสนใจคือ ความคิดเห็นจำนวนมากในคลิปของเขามาจากผู้ขับขี่ชาวจีน ที่อ้างว่าประสบปัญหาคล้ายกันกับรถยนต์จีนยี่ห้ออื่นๆ เช่น Lynk แอนด์ Co Deepal และอื่นๆเจ้าของ Xiaomi เอส ยู เซเว่น รายอื่นอ้างว่าได้รายงานปัญหาเดียวกันนี้กับผู้ผลิตแล้ว หลังจากคลิปของหลี่กลายเป็นไวรัล Xiaomi ก็ได้ออกแถลงการอ้างว่าผู้ขับขี่รายนี้เคยพบปัญหาฟังก์ชันตรวจสอบความเมื่อยล้าของ เอส ยู เซเว่น ระบบจะตรวจจับสภาพของผู้ขับขี่ผ่านกล้องที่ติดตั้งบนพวงมาลัยของรถ และหากระบบตรวจพบว่าผู้ขับขี่เสียสมาธิหรือเหนื่อยล้า ระบบจะส่งเสียงและคำเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังจอแสดงผลของรถ หากผู้ขับขี่ไม่ตอบสนองต่อคำเตือนเหล่านี้ รถจะเริ่มชะลอความเร็วจนหยุดสนิท ผู้ผลิตรถยนต์รายนี้ชี้แจงว่าสามารถปิดแอปพลิเคชันตรวจสอบความเหนื่อยล้าได้ในการตั้งค่า แต่ไม่แนะนำให้ทำเช่นนั้น เนื่องจากมีข้อกังวลด้านความปลอดภัย ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ